ครับที่ผ่านมานะครับก็เป็นการอธิบาย Study with me นะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับ Study with me เนี่ยมันคือการที่เรานะครับอ่านหนังสือนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะมีเทคโนโลยีมาช่วยนะครับนั่นก็คือการเปิดคลิปวิดีโอหรือว่าเปิดไลฟ์ใน YouTube นะครับแล้วก็ เหมือนกับการกับเราเนี่ยอ่านหนังสือกับอีกคนคนหนึ่งที่อยู่ในคลิปนะครับเหมือนเราแบบมีเพื่อนเสมือนจริงในการอ่านหนังสือนะครับแล้ว Study with me เนี่ยมันก็ยังมีหลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นมีเทคนิค Pomodoro นะครับก็คือการจับเวลาโดยการที่เราเนี่ยจะเซตเวลาไว้ 25 นาทีพัก 5 นาที 25 นาทีพัก 5 นาทีไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็น 60 นาทีพัก 10 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับมันจะไม่ใช่การอ่านหนังสือทีเดียวเป็นสล็อตยาวๆนะครับมันจะมีการแบ่งช่วงเวลาที่ชัดเจน แล้วก็รวมถึงนะครับการมีเสียงที่หลากหลายนะครับอย่างเช่นเสียง ASMR นะครับเป็นเสียงธรรมชาติเสียงไฟเสียงลมเป็นต้นนะครับแล้วก็ Study with me เนี่ยมันอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะยังแบบไม่เปิดเสียงนะครับเพราะว่าเขาต้องการ feeling ในการที่แบบคนดูเนี่ยอาจจะได้เห็นว่าเสียงของกระดาษเวลาเปิดอะมันเป็นยังไงบางคนเนี่ยอาจจะใช้เสียงเพลงเนี่ยอยู่ในคลิปเลยนะครับก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบรูปแบบไหนสุดท้ายนะครับรวมถึงด้านสถานที่นะครับหรือมุมกล้องเนี่ยก็จะมีบางคนที่อาจจะแบบอย่างที่ผ่านมานะครับเขาจะเห็นทั้งตัวใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าที่ไม่ได้เห็นทั้งตัวอาจจะเห็นแค่มือในการอ่านหนังสือเท่านั้นนะครับ แล้วก็สถานที่เนี่ยก็จะมีมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือที่แบบว่าหอสมุดแบบ Library ที่นิวยอร์กแบบ หลายที่มากๆหรือว่าในบ้านหรือว่าการจัดองค์ประกอบบางคนเนี่ยอาจจะแบบเซตฉากขึ้นมาในห้องนอนของตัวเองในการโต๊ะอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะเป็นรูปภาพหน้าต่างซึ่งจริงๆแล้วอะมันไม่ได้มีหน้าต่างที่เป็นรูปภาพตรงนั้นครับก็แล้วแต่การจัดองค์ประกอบนะครับเพื่อนๆนะครับลองมาใช้ Study with me เป็นตัวช่วยในการอ่านหนังสือแบบมีเพื่อนเสมือนจริงกันนะครับขอบคุณครับ